สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มาทานข้าวกันจ้าวันนี้น้ำพริกปลาทูจ้าแล้วก็มี อันนี้ผักตำลึงลวกจ้าแล้วก็มี ถั่วลันเตามีแตงกวาจ้าทุกคนแตงกวานะคะแล้วก็มีคะน้านี่จ้าต้นคะน้าใหญ่ๆเลยจ้ากรอบๆเลยจ้า อันนี้ลวกแล้วนะคะลวกตำลึงลวกก็ลวกแล้วนะคะตำลึงก็ลวกมาแล้วนะคะทุกคนนี่ก็กระถินจ้ามาทานกับน้ำพริกปลาทูนั่นเองนะคะทุกคนจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะทุกคนขอบคุณทุกท่านที่อยู่ทางใกล้ทางไกลนะคะขอบคุณมากๆจ้ามาจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้า เมื่อนี้ก็หลังจากฝน ตกแล้วเนาะก็มาทานข้าวกันจ้าทุกคนจ้าวันนี้ฝนตกก็อากาศ ค่อนข้างเย็นนะคะวันนี้ก็เย็นเย็นสบายใช้ได้เลยจ้าวันนี้ จ้าทุกคน ทานข้าวกันจ้า วันนี้ได้ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาน้ำพริกปลาทู อร่อย แตงกวา กรอบ อันนี้กระถิน ถินเน้มรั้ว ทุกคน ถินเน้มรั้ว ใส่น้ำพริก ก่อน เข้ากันมากทุกคน ตำลึง รส นี่คะน้าลวก ต้นคะน้ากรอบ หวานนะคะทุกคน อันนี้ลวกแล้วนะ หวานกรอบ รส วันนี้น้ำพริกปลาทูเผ็ดๆเลย รส คะน้าลวกกับน้ำพริกปลาทู เข้ากัน เข้ากัน แตงกวาอ่อน สุดยอด ตำลึง แซ่บ นี่ คุยเลย น้ำพริกผัก น้ำพริกผักเจริญอาหาร เมนูเจริญอาหาร แซ่บๆ สุดยอด